นี่เนี่ยเวลาเลาะไม่หมดเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหครับ โอ
มันก็จะเป็นแหนงออกมา
้ใช่ใช่ครับ นี่มะฮอกกานีหลวงพ่อ โอ้ครับครับ
แหนงมันก็เลยจะแย่งกินปกติก็ต้องเอาออกให้หมด
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันถึงจะสวย พอมันไม่สวยมันก็เลย
ท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยม ไร่ตามฝันฟาร์มปันสุขครับ ความงดงามของโคกหนองนาธนาคารน้ำ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณครับ
อ๋อต้นก็เลยต้นนี้ต้นจันทร์ต้นนี้
โอ้ต้นพะยอมพะยอมขน่อยครับ
ต้นพยอม พยอม มาปลูกต้นพยอม้
โอ ยงามหลายพะยอมครับหน่อย
พยอม
ท่านผู้ชมครับดูมะฮอกกานีท่านสิ ศูนย์จวดลวดโอ้ยครับ
5 6 7 เมตรก็มีเนาะ
ครับ
ขึ้นเร็วมากเนาะขึ้นเร็ว
2ปี 2 ปีขน่อย เพราะว่ามันมีกล้วยครับผม มีกล้วยให้เกิดความชุ่มชื้นยามเมษาครับบ่ขาดน้ำ
เรื่อยๆ กล้วยเลี้ยง เนี่ยแม่เราหดน้ำจนว่านี่หดจนว่าเครื่องตาย
โอ้ยครับ เทิงหดน้ำดูแล
ซื้
ครับ
อไดโวมาให้ใส่จนว่าเครื่องตาย
<laughs> กลางใกล้ชิดครับ
ตี 4หอด 3-4 โมงเช้าแล้วมันก็บ่ไหวแล้วเนาะ
ครับ สุดยอด
เขาผู้ใส่ก็เอาเจ้าก็ใส่เกินไปนะ
งามงามหลายครับ
เจ้าก็ใส่เกินไปมันก็สิยังเครื่อง
โอ้ ครับ นี่คือความภาคภูมิใจของ โอ้ย ของชาวบ้านเฮาหลวงพ่อพระครู่ครับ เบิ่งตีกล้วย อีหยัง
เออมันบ่เฮ็ดปีเดียวมือบ่
อ่อนซ่อนครับ
ถามแม่ว่ามีหัวปีบ่หัวปีก็แจกซุมื้อนะ
โอ้หัวปี
ไม่ได้มากก็แจกว่างแจก
โอ้ย มี200-300เครือพุ่นนี้นี่ โอ้ยเนาะมีอยู่สุกอ
งอทุกเงาเลยทุกกอ
เบิ่ง
ละสองกอละหนึ่ง
ครับ พุ่นโอ้ยสาม โอ้โหครับ
ชุดนี้จะไม่สวยหรอกกล้วยตรงนี้ก็ไม่สวย
ความอุดมสมบูรณ์ครับพ่อแม่พี่น้อง
สวยมีเยอะปีออกมา กำลังออก
โอ้ยครับเบิ่งตีละขน่อย
ยังไม่สุดยังไม่สุด
งามหลาย
สะเดาสะเดาก็สะเดา
โอเค well
แง่กันโพดยังว่าผูกที่กับที่นี้วะ
สุดยอด สุดยอดหลวงพ่อ แบบนี้แหละดีแล้วครับ
เนี่ย
Well,
สัตว์จะเริ่มจากนี้ ไป
yes sir, I going to say something to all of you รุ่งอรุณ รุ่งอรุณ organization in California. พระครูสุวรรณ he is one of the founder as รุ่งอรุณ meditations group. Yeah, and also we are very proud of him to let us Surin Agriculture, Surin Agri-Nature Foundation, Surin Agri-Nature Farming to come over to make his projects,
ตัดหญ้าไว้ตัดหญ้า
the good project of Khok Nong Na Ground Water Bank. This is what we got the wonderful projects here to make his very dream come true, especially his young sister named Rung. That's why we make a ไร่รุ่งตามฝันฟาร์มปันสุข This is what we wonderful. Wow, we have a lot of banana <laughs> here. Every Wow, banana everywhere and a lot of trees. Well, look, we have a little boat too. See? Oh, wonderful. This is very good. We are very appreciated for his belief in us, Surin Agriculture Center, to make Khok Nong Na project for him. Thank you very much. I'm going to send it to you, Rung Arun Meditation. Wow, look, wonderful. This is very good project to answer for SDG, Sustainable Development Goal. Wow. โอ้โห2 ปี โอ้โห นี่คือไม้สักครับ This is teak wood ครับ โอ้ สุดยอดนะครับ ท่านพระครูครับ ดูไม้แดงสิ โอ้โหไม้สัก
แดงจะขึ้นช้ากว่าเขา
ครับ แต่ไม้แดงเป็นไม้เนื้อแข็งมากครับ เป
ก็จะขึ้น็
น indigenous ครับ เป็นไม้พื้นบ้านของเรา ป่าอีสานบ้านเฮาครับ
สักจะขึ้นเร็ว
ว้าว
มีต้นว่าต้นโมต้นว่าใหญ่
ครับโอ้ นี่คือต้นบักหว่าบ้านเฮา
ว่าใหญ่ว่าใหญ่
หว่าใหญ่ครับ
มันอยู่
โอ้ ดูดูดูต้นหว้า หลังต้นหว้าก็เป็น
กล้วย
กล้วยหรือสะเดา
แต่สะเดาจะมีสีนี่กับฝั่งนอกนะ
สุดยอดครับหลวงพ่อ
สองฝั่ง
นี่คือความภูมิใจของพวกเรา ไร่รุ่งตามฝันฟาร์มปันสุขครับ
ยังไม่เห็นเป็นลูก เขาว่า3 ปีจะเป็นอย่างนี้
ครับครับ อีกปีหน้าก็รับรองเห็นแล้วครับหลวงพ่อ
เป็นเด็ก ลูกใหญ่นะใหญ่เลย
ดูครับผม ดูยางนายางนา โอ้โห
ยางนาจากนี้ไป
<laughs> เอ้ยนี่ต้นจานบ้านเฮา
แม่นี่ต้นยาง
โอ้โห ต้นจานเขาเรียกว่าทองกวาวครับ ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้งต่อไปท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนครับ
เดิน
Well
ดูหนาฝนก็จะเห็นความเขียวเนาะ
ใช่ครับหลวงพ่อครับ
ต้นว่า
โอ้โห ท่านพระครูสุวรรณของเราครับ ท่าน happy ผมก็ happy 2 ปีเต็มๆครับ หลวงพ่อพระครู
ไอ้ต้นอะไรต้นอะไรต้นอะไรนะ
นี่ต้นตะแบกครับ
ต้นแบบ
อินทนิน
อินทนิล
ใช่ครับครับ
ดูดอก
สวยงามมากครับ
อันนี้เริ่มร่วงแล้วเนี่ย
โอ้โหครับ
ดอกมา นานแล้วเกือบเดือน
เอาละครับท่านผู้ชม ขอบคุณหลวงพ่อครับ พระครู say something to รุ่งอรุณกรุ๊ปของเราครับ
ก็ ขออนุโมทนาชาวรุ่งอรุณ ซึ่งธรรมสรณะเนาะไม่ได้เจอกันนานแต่ก็เข้าไปเยี่ยมบ้างบางเวลาป้าพัฒนาป้าจีประภาหลายๆท่านก็อนุโมทนาวันนี้ก็คงจะได้เห็นใน Khok Nongนา ธนาคารน้ำของไร่รุ่งตามฝันฟาร์มปันสุข ครอบครัวโพธรที่จังหวัดสุรินทร์ขออนุโมทนาทุกท่านนะที่ได้เข้ารับชมครับ
สาธุครับหลวงพ่อครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ชาวรุ่งอรุณจะได้เห็นความอลังการของ Khok Nongนา ธนาคารน้ำ ดีไซน์และออกแบบ
อันนี้
โดยหลวงพ่อดรสังคมครับ
ดอกหรือว่า
ขอเจริญพรครับ
เม็ด